ทุกคนรู้ไหมตอนนี้ 4EVE มีคอนเสิร์ตใน Metaverse แล้ว ซึ่งจะอยู่ในส่วนของ SCB 10X Headquarter ใน The Sandbox นั่นเองค่ะ โดยการเข้าไปดูเนี่ยก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย หลายๆ คนคงจะคิดว่า Web3 กับ Metaverse เนี่ยใช้งานยากแต่ไม่ยากเกินไปค่ะ เดี๋ยวกวางจะทำให้ดู เริ่มจากการที่เราเข้าเว็บ Sandbox ค่ะ กด Play เขาจะให้เราล็อกอิน ทีนี้เราก็ลงกระเป๋าเว็บ3 MetaMask ก่อน ส่วนใครที่ยังไม่มีเนี่ยสามารถดูวิธีการสร้างได้ที่ Crypto Clinic ช่อง Enter to Start ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดล็อกอินโหลดเกมลงให้เรียบร้อย พร้อมกดเข้าเกมได้เลย จากนั้นกลับมาที่หน้าเบราว์เซอร์ SCB10X ค่ะ แล้วกด Play จากตรงนี้เนี่ยเราจะเข้าไปที่ Headquarter นะคะ ในส่วนของ Headquarter เนี่ยจะมีด้วยกัน 3 ส่วน 1 ค่ะ Tea House เป็นพื้นที่จัดกิจกรรมร่วมกัน เช่น นิทรรศการงานอีเวนต์ แล้วก็คอนเสิร์ต 2 China Town พื้นที่สำหรับนำเสนอผลงานของบริษัทใน portfolio ของ SCB10X 3 Exponential Arena พื้นที่สำหรับทำงานร่วมกัน รวมกับพันธมิตรหรือศิลปินที่เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอก สามารถเข้าร่วมจัดการแสดงได้ ภายในเกมจะมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย เช่น คุยกับ 7 สาว 4EVE เพื่อรับ headband สุดน่ารักไว้แต่งตัว โดยเราเนี่ยสามารถเข้าไปคุยกับสาวๆ ที่เราชอบได้เลย ส่วนตัวเนี่ยเป็น FC คุณไมค์กวางก็เลือกคุณไมค์ไปเลยค่ะ เริ่มต้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูคอนเสิร์ต 4EVE ที่ The Tea House กันก่อนเลยค่ะ น้องๆใน Metaverse เนี่ยบอกเลยว่าน่ารักมากๆ ยิ่งถ้ามี art toy เนี่ยบอกเลยนะคะว่าไม่พลาดซื้อกลับบ้านแน่นอน มีในนี้มีเพื่อนๆมาดูกับเราด้วย ก็เต้นไปพร้อมกับเขาไปเลยค่ะ หยดน้ำตาในนี้มีเอฟเฟกต์ให้เล่นด้วยนะ ปังไปอีก เข้าเล่นได้ตั้งแต่วันที่ 21-26 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น ต่อไปเรามาดูในส่วนของ China Town ค่ะ จะเห็นว่าตามข้างทางจะเป็น partner ต่างๆ ทาง SCB10X จากนั้นเราจะพาดูต่อในส่วนของ Exponential Arena ซึ่งตอนนี้จัดแสดงเป็นเมืองโบราณของไทย น่ารักมากๆเลย อย่าลืมสำรวจกันดีๆนะคะ จะมีพื้นที่ลับที่หาได้ยากซ่อนอยู่ค่อนข้างเยอะเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับทาง Enter to Start สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย